ครับนี่ก็จะเป็น ทางเข้าร้านลับเบอร์เกอร์ อะไรนะครับ ลูกกง
เบอร์เกอร์ลูกกรง
ใช่ป่ะ
ใช่เบอร์เกอร์ลูกกรง
เบอร์เกอร์ลูกกรงนะอันนี้แบบ
29 บาทนี่ไงเห็นป้ายแล้ว
เริ่มต้นที่29 บาท
เห็นป้ายแล้วแต่ว่ามันเป็นเหมื
เนาะ แต่ ที่จอดรถ
อนรถสองแถวอ่ะ
เป็นที่
ที่จอดรถสองแถวอ่ะ
ครับก็จะหายากหน่อย
ถูกไหม
ดูแล้วเหมือนมีคิวเหมือนกันป่ะ นี่นะครับนี่อยู่ตรงนี้แล้ว
เอ๊ เกอร์ลูกกรงครับ เราหาที่จอดก่อน
เดี๋ยวเราไปหาที่จอดก่อนนะครับทุกคน
โอเคสวัสดีครับอยู่ช่อง3ลุงตะลอนครับ วันนี้เราพามา ร้านเบอร์เกอร์29 บาทนะครับ
เริ่มต้นนะ
เริ่มต้นครับ
จะชื่อว่า EAT Burger นะเป็นเบอร์เกอร์ที่แบบทำอยู่ใน
เบอร์เกอร์ใช่ครับ
ห้องแถวครับแต่ว่าผ่านลูกกรง
ต้องสั่งผ่านลูกกรงครับแต่เขาปิดลูกกรงไว้ตลอดเวลา
เนาะ
ครับ
ไม่รู้ว่าเขาอาจจะแบบเป็นกิมมิคของเขาอะ
ครับ
หรือว่ากลัว
คนขโมยก็ไม่รู้นะครับ
ไปครับเดี๋ยวเราไป
ครับ ลองไปลองกันสักคนละเมนูนะครับ
ลองกัน คนละเมนูว่ารสชาติเป็นไงนะครับ
ครับโอเคครับไปกันเลยครับ
เลยครับ
นี่ครับเราจะเห็นป้ายครับ EAT BURGER 29 บาท
เดี๋ยวมีเมนูนะ ลองดูป้ายเมนูนะ
ดูป้ายเมนูกันครับ
อ๋อนี่ไงก็จะเป็น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก็มีเบอร์เกอร์29 บาทเริ่มต้นนะหมู เนื้อ39แล้วก็มี add option ก็จะเป็นชีส10 บาทไข่10 บาทนะเบคอน10 บาทแตงกวาดอง10 บาท ก็มีพวก snack ก็เฟรนช์ฟรายผงชีสอะไรเงี้ย20นักเก็ต20 cheese ball ลูกละ5เนาะ เดี๋ยวเราเขียนนะเดี๋ยวเขียน
สดเลย
สดตรงนี้นะครับ
เอาหมูด้วย ครับแล้วก็สั่งเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรอ ออเดอร์แล้วก็เดี๋ยวไปชิมกันนะครับ
อ่ะทุกคนนี่เราก็ได้มาแล้วนะครับเบอร์เกอร์ ร้าน EAT BURGER นะครับ ตอนนี้เราสั่งมามีทั้งหมดด้วยกัน 4 ชิ้นนะ
ชิ้นนะครับ
มีแบบธรรมดา แล้วก็ แบบธรรมดาเพิ่ม option เนาะเดี๋ยวเรามาชิมกันครับทุกคน อ่ะครับ ลุงเดี๋ยวลองชิมดูนะครับว่ายังไง อันนี้ที่สั่งมาก็จะเป็น
อันนี้เป็นหมู
หมูนี่
แล้วก็บวกเบคอนแล้วก็มีแตงกวาดองครับ
อ๋อหมูเบคอนแตงกวาดองฮะไหน ลุงช่วยเปิดเพเยอะหน่อยครับ เหมือนกัน ชิมเลยครับ เป็นไงครับ รสชาติ
อร่อยอยู่
อร่อยไหมครับ อร่อย
อร่อย
อร่อยนะ อร่อยโอเคอ่ะก็เพื่อนๆตามมาตามกันได้นะครับ ตอนนี้ก็คือร้าน EAT BURGER เนี่ย อยู่ตรง อะไรนะ
อยู่ตรงบาง เนี่ยเป็นตลาดหนองมน
ลืมชื่อตลาดหนองมน ตลาดหนองมนนะครับตรงนี้ก็เริ่มต้นที่29 บาททุกคนครับ ส่วนอันนี้ผมสั่งแบบเนื้อเนาะคือเนื้อเริ่มต้น39 บาท หมู29 บาท แล้วก็ option ก็เพิ่มอย่างละ10 บาทเนาะ
อืม
อ่ะนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวเบอร์เกอร์เนื้อกัน นะครับ นี่ก็ทำ mark มาให้ นี่ เนื้อฉ่ำๆนี้ผมเพิ่มแบบ
เพิ่มแบบเพิ่มอะไรบ้าง
เป็นชีส
ชีส
แล้วก็เป็น เบคอนนะ
อืม
นี่ดูแบบน่ากินเลย
อืมอืม
เดี๋ยวมาชิม เวลาชิม กินกันร้อนๆเนี่ยครับ
อ๋อ
แดดนะครับ
ได้แล้วครับ อืม เป็นไงครับ
อร่อยครับทุกคน เฮ้ยผมว่าใช้ได้นะ
ไม่ได้น้ำซอสอร่อย
ราคากำลังดี
อืมทานดี
ถ้าไม่เพิ่ม option นะ ก็แค่29 บาทแต่ถ้าอยากเพิ่ม
อ่าฮะ
option ก็อย่างละ10 บาท
10 บาทนะครับ
จริงๆผมว่ารสอร่อยกว่าที่ขายตามร้านสะดวกซื้ออ่ะ
อืม
เพราะว่าเป็นเบอร์เกอร์ทำสดอ่ะ
ทำสดด้วย
ครับเดี๋ยวขออีกคำ
สดใหม่ๆเลย อืม
อร่อยครับ อันนี้จะเป็นเบอร์เกอร์หมูนะครับ ก็เริ่มต้นที่ 29 บาท เมื่อกี้เรากินแบบที่เป็นมี option ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองดูที่เป็นแบบราคา 29 บาท เนี่ยแบบ packaging สวยนะครับ มีแบบลายๆนะ
packaging สวยมาก
สวยอยู่ อันนี้คือ 29 บาท
อืม
นี่หมูก็จะมีหมูมีผักแล้วก็มีซอสนะ
นี่ มีซอส
นะครับเนี่ยอย่างนี้นะ
อ่าฮะ ซอสฉ่ำๆเลยนะครับ
โอเค ช่ำๆเดี๋ยวเรามาชิมกัน
ซอสอร่อยนะครับ
ซอสอร่อย
อืม อืม
อร่อยผมว่า
ไงอร่อยเนาะ
ซอสเขาใช้ได้อะผมว่า
อืม
ซอสเราเข้ากันดี
เข้ากันดี
อร่อย
อืม
เดี๋ยวกินให้ดูอีกคำ
กินอีกคำครับ คำโตๆอ๋อ โอ้ อือหือ
เห็นไหมครับ เนื้อมันแบบฉ่ำนะเขาไม่ได้ย่างแห้งเกินไป
สดๆเลย อืม
แล้วก็มีแบบซอสเนี่ยอร่อย
อืม
ผักก็สด
ผักก็สด ดีเลยครับ
ครับ ก็ย้ำอีกทีร้าน EAT BURGER นะครับ อยู่ตรงข้ามกับตลาดหนองมน
อืม
เนาะก็คือจะเป็นร้านที่ผ่านลูกกรงเหล็กทำผ่านลูกกรงเหล็กเนาะ
ใช่
นี่เหมือนจะเป็นกิมมิคของเขาครับเพื่อนๆตามมาลองกันได้ครับ
ลองได้ครับ
อร่อยครับ
อร่อยครับ ปักหมุดมาถึงเลยเนาะ
ใช่
ผมก็ปักหมุดมาจาก
ครับ
Google เนี่ยแหละครับ
ใช่
โอเคครับ โอเคครับทุกคนก็ข้างๆนะครับ มีร้านกาแฟนะครับ นี้ผมสั่งมาเป็น ชาเปลือกโกโก้นะครับ ไม่เคยกินกัน เดี๋ยวมาลองกินนะครับ อร่อยเปล่า อืม มันจะมีกลิ่นโกโก้ครับ แต่ว่า ผมอาจจะลืมสั่งหวาน <laughs> ก็เลยแบบจืดแต่ว่าหอม หอมโกโก้ชัดมากเลยเนาะพี่เนาะหอมโกโก้ชัดมากครับ เป็นชาจากเปลือกโกโก้ครับ อืมกลิ่นโกโก้ชัดเลยครับผม โอเคครับเพื่อนๆตามมาลองได้ครับผม ร้านข้างๆครับเจ้าของเดียวกันกับร้านเบอร์เกอร์ครับ